สวัสดีค่ะ วันนี้มาโม Channel นะคะวิในเกม Banana Eats นะทุกคน รู้สึกว่าอัดเกมนี้น้อยไป แล้วก็ยังเล่นไม่หมดทุกด่านให้ทุกคนได้ดูเลย อยากได้ Banana Manor รู้สึกว่า High School มันดูยากไป เอา Escape ปกติแหละโอ้ย ใครมันจะเอา Infect นะ Infect เถิดมากเลย Banana เต็ม map โอเค get ready เออ Banana Eats รู้สึกว่าแบบนี้เป็นแบบที่สนุกที่สุดแล้วทุกคน มัน มันแบบ มันแบบดีอะหกหนึ่งห้า หกหนึ่งห้า หกหนึ่งห้า ว้าย อืม นั่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกล้วยเถื่อนอะทุกคน อ๋อ กล้วยอยู่ข้างบนนั้นเลย บานาน่า พัสเซิลพัส โอ้ยทำไมใจเต้นๆ เราไม่ไว้ใจเลย กดเกินอะเศร้า โอ้ย กล้วยอย่าเพิ่งดิ กล้วยนายใจเย็นก่อน อย่าเพิ่งกินเรา เราเหลือ เดี๋ยวจะเหลือหัวใจเดียว ไปแล้ว นี่กล้วย โอ้ขออนุญาตเก็บเกาะไว้ก่อนแบบนี้มืดมากมองกล้วยไม่ค่อยเห็นเลย แบบ ที่มันเลื่อนบนพื้นอะตรงไหนอีกบ้างไหมเนี่ย มาหน้านะอย่าพึ่งสิ มาน่าใจเย็นก่อน โอ้ยกดไม่ติด เสียงคลิกมันมาก ไม่นะ มีคนลื่นกล้วยแล้วก็โดนกล้วยกิน เก็ตไหม <laughs> เฮ้ย มีให้หมุนอีก คลิกช่ำๆ โอ้ บานาน่าซียูแล้ว ขึ้นบนก็ได้บานาน่า เอ้ย รอด เย้ สงสารเพื่อนที่ตายคนเดียวอะ เออ แต่ถ้าเข้า Pro Server มันจะคูณสองในหลายๆเรื่องนะทุกคน แต่ Banana เหมือนจะโหดขึ้นตามคนเล่นเนาะ เพราะว่ามันเป็น Pro Server แต่เราไม่อยากเล่น Pro Server High School ก็ได้ Infect สองคนเลยเหรอ สาม โอเค สามคน เลือก Infect ไม่เป็นไร มีแต่คนเจ็ดคนเลือก Survive แบบ Escape อ๋อ แบบนี้มันงงไงทุกคนไม่ชอบเลย บางห้องมันตัน บางห้องก็ไม่ตัน ใจเต้นแปลกๆ มันเสียงข้างนอกแหละ โอ้ไม่ มันอยู่ข้างใน อะไร มันไล่เพื่อนอยู่ ห้องตันนี่นะ ลืม อย่าพึ่ง บานาน่านายหยุดก่อน อย่าพึ่งนะเพื่อน เอา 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 บานาน่าออกเกม อ้าว อ้าว ไม่เป็นไรอีกตาหนึ่ง งงอะ คอดฟิลมาก อะไรก็ไม่รู้ เลยกดผิด เริ่มเหมือนกัน แบบนี้เหรอ เขาไม่ให้เลือกแบบซ้ำด้วยนะ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีของเกมนี้ แสดงว่าเขาคิดรอบคอบ ไม่ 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 อืม อินเฟก อินเฟคชั่น โอ้โห สี่คนเลย แล้วฉันเลือก Survivor คนเดียว อืม งานงอก แต่ใครที่เป็นบานาน่าคือโชคดี อืม นั่น ทำไมฉันถึงได้เป็นบานาน่ากันนะ ดู ดูสบู่อินเฟก เอ่อ กัมมันตภาพรังสี ดู แบบ ฉันพร้อมจะทำให้เพื่อนอินเฟกแล้วค่ะ มาเป็นกล้วยด้วยกันเถอะเพื่อน จะเข้าร่วมหรือต่อต้าน เพื่อน อยู่ไหนกัน แต่อันนี้มันวาง เลือกไม่ได้นะทุกคน แล้วไง เขาต้องแอบกันแล้วล่ะ คือบอกเลยเขาต้องแอบกันละ อันนี้มีใครออกมาวิ่งใช่ไหม กลัวสะดุ้งอะ เวลาหาเพื่อนเจอในตู้ ฉันกลัวสะดุ้งมาก ห้าคนเลยเหรอ อ๋อ เห็นแล้ว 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 เหลือคนเดียวอะ ที่รู้เพื่อนอยู่ในตู้นั้นเพราะว่ามันไม่มีทางที่ puzzle จะเสร็จแล้วเพื่อนแบบเดินหนีมาทางนี้ได้ทันไงทุกคนถ้าให้เดานะ เพื่อนน่าจะทำในตู้นั่นแหละ <laughs> ซึ่งก็จริงด้วยเพื่อนทำในตู้ ถ้ายิ่งกินเพื่อนเท่าไหร่มันก็จะยิ่ง slow เท่านั้นนะทุกคน เพื่อนช่วยกันหาหน่อยดิ คนสุดท้ายเนี่ย เพื่อนอยู่ไหน ไม่มีใครเห็นเวลาเพื่อนคนที่เขาเข้าตู้เลยเหรอ โดดโดด เราก็ช่วยกันหาอยู่นะ มันจะไม่มี เขาแอบไหนได้เนี่ย งง เอ๊ะ เอ๊ะ บานาน่าโดดโดด หรือเขาอาจจะไม่ได้แอบในตู้ อ่ะ อืม ในตู้นี้นี่เอง แม่ โอเค <laughs> โอ้ย เราเป็นตัวแพร่เชื้อ ให้เขาชัดๆเลย โอเค ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมาโมชาแนลนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ